สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่potpourri tarot ขอขอบคุณที่สละเวลามีค่าของเพื่อนๆ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ขอขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันมา ขอให้อยู่เป็นเพื่อนกันแบบนี้ตลอดไป วันนี้เราจะมาทำนายดวงในหัวข้อที่ว่า คุณทำให้เขารู้สึกอย่างไรในตอนนี้ ให้เพื่อนๆทำใจให้นิ่งๆ ให้มีสมาธิหลับตา แล้วนึกถึงหน้าเขาคนนั้นพอลืมตาขึ้นมาให้เลือกสิ่งที่ดึงดูดจิตใจเรามากที่สุดนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่สามารถเลือกได้เลยก็กดหยุดคลิปไว้ก่อน เมื่อเลือกได้แล้วเราค่อยกดเล่นต่อนะคะ เลือกกันได้เลยจ้ะ เอาละค่ะคิดว่าเพื่อนๆคงจะเลือกกันได้แล้วเนาะขออนุญาตเก็บแล้วเราไปฟังคำทำนายของเพื่อนๆกองที่1กันก่อน ขอดู energy เพื่อนๆก่อนนะคะ ดูเหมือนตอนนี้คุณจะได้รับโอกาสหรือไม่ก็คุณเป็นผู้ให้อะไรอย่างนี้ไหม มีคนมาขอความช่วยเหลือหรือไม่ก็คุณจะต้องให้ความยุติธรรมก็ได้ แต่ดูเหมือนความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันมีการ อำพรางซ่อนเร้นหรือแอบไปคบใครก็ได้นะ คุณกับเขาเนี่ยมีการหันหน้าเข้ามา พูดคุยกันแล้วใช่ไหมจากเมื่อก่อนนี้ไม่มีการพูดคุยกันแต่ มีการแบบปกป้องหวงแหน คือพื้นที่ของฉันหรือไม่ก็ มีอะไรที่จะต้องพูดคุยเคลียร์กันแต่ถ้าเกิดไม่เคลียร์กันแบบจริงใจก็พร้อมที่จะปกป้องตัวเอง ดูเหมือนจะมีใครเป็นปรปักษ์กับคุณแต่ก็ คุณก็สามารถที่จะเอาชนะได้ดูเหมือนคุณก็จะระวังตัวในตอนนี้และดูเหมือนตอนนี้คุณจะมีการงานที่มันมั่นคงทำใช่ไหมหรือไม่ก็บางท่านบางรายก็อาจจะเป็นพวกที่จะต้องติดต่อสื่อสารประชาสัมพันธ์หรือไม่ก็การงานของคุณเนี่ย จะเกี่ยวกับพวกที่ ต้องใช้ความคิดใช้สมองใช้สติปัญญาในการ บริหารจัดการ และที่สำคัญคุณเนี่ยเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวคือประมาณว่ารักแล้วรักเลยอ่ะ และคุณก็เป็นคนที่มีจิตใจดี อาจจะเป็นคนที่ทำงานเก่งแล้วก็การบ้านการเรือนก็ไม่ได้น้อยหน้ากันคือทำสองอย่างควบคู่กันไปก็ได้ แต่ตอนนี้ดูเหมือนคุณกำลัง ใช้สมาธิแล้วก็ทำใจอะไรอย่างนี้อยู่ไหม หรือไม่ก็รอ คำตอบเหรอรอ มันมีการรอ อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ เพื่อนๆคงจะรู้เนาะว่ารออะไรถ้า energy ของเพื่อนๆเป็นประมาณนี้เราจะไปต่อกันนะคะเราจะไปตอบคำถามตาม topic กันว่า คุณเนี่ยทำให้เขารู้สึกยังไงตอนนี้ โอ้โห คุณทำให้เขารู้สึกยังไง คุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะต้องรีบเดินทางมาหาคุณ บางท่านบางรายนี่ ไม่รอหรือว่าไม่เป็นอันทำงานแล้วนะ เดี๋ยวต้องรีบมาหามาเคลียร์คุณก่อน เพราะว่า ขืนอยู่ต่อไปนี่คุณไปจากชีวิตเขาแน่นอน คุณพร้อมไปแล้วเนี่ย แล้วก็ ไปหารักแท้รักใหม่รักที่มันดีๆ ที่มัน perfect ที่มันดีๆ คุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะขอโอกาสจากคุณ อยากให้คุณ หันกลับมามองหรือไม่ก็ พูดคุยกันแบบจริงจัง อยากจะพูดอยากจะคุยกับคุณแบบความรักมันล้นเอ่ออยากจะบอกว่าอยากพาคุณไปเที่ยวไปพักผ่อนก็ได้ อยากพาคุณไปแบบทำให้คุณสบายอกสบายใจแบบอาจจะมีการใจร้อนก็ได้เนาะ มันตรงกันเนาะมันเป็น มีไพ่แห่งการที่อยากจะมาพบเจอกันอะ ต้องรีบเลยนะ ถ้าเกิดเขามัวช้านี่ คุณไปแน่เลย คุณทำให้เขารู้สึกว่า เขา จะต้องมาเคลียร์คุณจริงๆนะ อาจจะด้วยการที่ก่อนหน้านี้เขาเป็นคนที่ หัวดื้อหัวรั้น พูดไม่ฟัง มีแต่ปัญหาหรืออาจจะเอาปัญหามาให้คุณก็ได้ ดื้อรั้น เด็กดื้อ แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ผู้ใหญ่ดื้อ คุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาเศร้า แล้วก็มีปัญหาแล้ว จะต้องเดินทางจริงๆนะ บางท่านบางรายนี่กลางค่ำกลางคืนก็ อยากเดินทางมาหาคุณแหละ อ๋อ มันมีการแอบจริงด้วย มันมีการแอบอะ เขาจะแอบเข้ามาในชีวิตของคุณมากกว่า เขาจะไม่มาตรงๆ เขาจะอ้อมๆเอา เพราะ อะไรอะ คุณทำให้เขารู้สึกยังไงตอนนี้ คุณทำให้เขารู้สึกว่าอยากได้คุณกลับไปเป็นคู่ครองคนรัก เพราะคุณ เป็นคนรักที่ดี ดูเหมือนเขาจะ ทรงจำกับความรักความหลัง ที่มันดีๆอ่ะ ตอนนี้ภาพเหล่านั้นที่มัน มีคุณกับเขาอยู่ด้วยกัน ตอนนี้ภาพเหล่านั้นที่มีคุณกับเขาอยู่ด้วยกันคอเคลียร์กัน หรือไม่ก็ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ด้วยกัน อาจจะคบกันมานานแล้ว ใช้เวลามาสักพักหนึ่งอะ แล้วมันมีการ จากกันก็สักพักใหญ่ๆแล้วเหมือนกัน ก็ มีการอยากจะ ขอโอกาสจากคุณจริงๆนะ คุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากกลับมาคืนดีกับคุณ เขาจะแก้ปัญหาด้วยการที่จะต้องพูดจาจริงใจกับคุณ ถ้าเกิดมัวแต่ปิดบังหรือ มัวแต่แอบอะไรอย่างเงี้ย มันก็ ไม่ประสบความสำเร็จ คุณจะต้องไปแน่เลย คือคุณพร้อมพังอะแต่เขาไม่พร้อมพังอะไม่พร้อมที่จะเสียคุณไป คุณทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนรักที่เขาจะต้องกลับมาขอความรักกับคุณ คุณทำให้เขารู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วมีความสุข อยู่ด้วยแล้วเขามีความสุขมากๆ เราจะจัดไพ่เบี้ยวไปไหนเนี่ย ทีนี้เราจะมาถามให้ว่า เขา จะทำยังไงกับเพื่อนๆต่อไปไหม เขาจะทำยังไงกับเพื่อนๆต่อไปไหม ตอนนี้ดูเหมือนเขาหน้าบึ้งหน้าบูดอยู่นะ เขากำลังใช้ความคิดที่มีอยู่ สมองเขากำลังทำงานว่าจะทำยังไงดี เขาจะทำยังไงกับคุณต่อไปไหม มีการวางแผน อาจจะเอางานมาบังหน้า หรือไม่ก็ จะมาบอกคุณว่า <laughs> ขอโอกาสได้ไหม อาจจะมีการ ให้ลูกน้องบริวารเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดใกล้ตัวไม่เขาก็คุณเนี่ย มาพูดช่วยพูดให้ เขามีความหวังอะความหวังของเขานี่มันสดใสมากเลย เขาหวังไว้ว่าคุณจะให้โอกาสเขา ได้พูดคุย ได้มีการ สารภาพก็ได้ว่าทำไม่ดีกับคุณเรื่องนั้นเรื่องนี้ มองเหมือนหลักๆนี่จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับพวกมือที่สามอะไรเงี้ย มือที่สามมือที่สี่ พวกที่เผือกทำให้ชีวิตของคุณนี่ พัง อยู่ๆก็ทะเลาะกันหรือไม่ก็เจ็บปวด ทุกข์ทรมานความรักนี่ไม่สมหวัง ทีนี้เราจะมาฟังโรแมนเจอร์นะคะ ว่าเราจะเป็นอย่างไรกันต่อไปเนี่ยโรแมนเจอร์บอกว่า ถ้าเกิดคุณถามหาเมื่อไหร่น่าจะเจอที่หนึ่งเบอร์หนึ่ง ในใจหรือว่าเราจะได้เป็นที่หนึ่งในใจใครไหม คุณได้เจอแล้วนะบางท่านบางรายก็กำลังคบหาดูใจกันอยู่ แต่ถ้าเกิดมองเหมือนว่าโอ๊ยไม่มีหรอกก็จะมีเข้ามาในชีวิตของคุณ จะมีการมาจีบมาอ่อยมาอ้อยคุณนะ มาเฟิดคุณอย่างเงี้ยหรือไม่ไพ่อาจจะสลับกันก็ได้นะคะ แล้วถ้าเกิดกรณีที่คุณรอคนรักเก่าเงี้ยแบบรอเนิ่นนานแสนนานก็จะ return กลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ แต่ถ้าเกิดตอนนี้มีคนใหม่ๆเข้ามาก็อย่าเพิ่งไปตกลงปรงใจนะ ดูลาดเลาไปก่อน ดูเหมือนเขาจะไม่ค่อยจริงใจอะไรอย่างนี้หรือเปล่า คุณถามสื่อเซนส์ในตัวของคุณนะคะ ว่าสมควรที่จะไว้ใจไหมอะไรยังไง สื่อเซนส์ของคุณเนี่ย สามารถเชื่อได้นะคะ โรแมนเจอร์อยากบอกอยากสื่อสารว่าคุณกับเขาเนี่ย เคยเป็นคู่รักคนรักกันตั้งแต่ชาติปางก่อนเลย แต่เราไม่สามารถที่จะรู้ได้นะว่าชาติไหนบ้าง ทีนี้เราจะมาฟัง Oracle Card กับเหล่าทูตสวรรค์ของเพื่อนๆกันนะคะว่า ท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้ เอาละค่ะการ์ดอยากบอกอยากสื่อสารว่าความคิดริเริ่มของคุณตอนนี้หรือว่าคุณมีไอเดียอะไรตอนนี้นะ มันบรรเจิดมากเลยสามารถทำให้เป็นจริงได้นะคะ เพราะฉะนั้นรีบปฏิบัติแล้วก็ลงมือทำจะได้มีความสำเร็จเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ เอาละค่ะการ์ดอยากบอกอยากสื่อสารว่าขอให้คุณเนี่ยปล่อยวางแล้วก็มีความสุขมีความสนุกสนานกับชีวิตของคุณได้แล้วนะไปเฉลิมฉลองไปทำอะไรที่แบบว่ามีความสุขให้กับชีวิตของเราเถอะอย่ามัวจมปักอยู่กับกองทุกข์กองนี้เลยหรือว่าเรื่องราวทุกๆเนี่ยทิ้งไปเถอะมันจะเป็นอะไรที่ ทำให้เราไม่มีความสุขในชีวิตเนาะเพราะฉะนั้นสลัดมันทิ้งไปแล้วก็จึงเริ่มต้นความสุขความสำราญของคุณได้แล้วเต็มที่ไปเลยค่ะกับความสุขความสำราญของคุณในตอนนี้นะอยากทำอะไรก็ทำแต่ว่าอย่าให้ไปเดือดร้อนใครนะคะ <laughs> ทีนี้เราจะมาฟังเหล่าทูตสวรรค์ของเพื่อนๆกันนะคะว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้เหล่าทูตสวรรค์ของเพื่อนๆเนี่ยเขาต้องการอยากบอกอยากสื่อสารว่า เดี๋ยวคุณเนี่ยจะได้รับข้อมูลข่าวสารที่มันเป็นประโยชน์ต่อคุณเพื่อช่วยให้คุณคิดตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแล้วก็ ถ้าตอนนี้ มันมีอะไรเข้ามา กระทบจิตใจหรือว่าอยากจะรู้ว่าเรื่องนู้นเรื่องนี้จริงไหมหรือว่า คนนู้นคนนี้เป็นยังไงอย่างนี้ให้เชื่อสื่อเซนส์เชื่อลางสังหรณ์ของคุณนะคะเพราะว่า สื่อเซนส์แล้วก็ลางสังหรณ์ของคุณตอนนี้แม่นมากเลยเชื่อได้นะคะ ทีนี้เราจะมาเสริมให้ว่าจะมีพวกชาวอะไรท่านอะไรเข้ามาเกี่ยวกับเพื่อนๆของเราบ้างในตอนนี้ซึ่งมันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย ทิ้งไปให้ฟังตามคำทำนายหน้าไพ่ของเรานะคะ จะมีราศีมีนราศีตุลราศีพฤศจิกแล้วก็ราศีพฤษภขอจบการทำนายของเพื่อนๆไว้แค่นี้นะคะ แล้วเราไปต่อกับเพื่อนๆกองที่2กัน ของเพื่อนๆกองที่2ขอดู energy เพื่อนๆก่อนนะคะ คุณกับเขาเนี่ยเคยรักกันมานานแล้วใช่ไหมหรือว่าอาจจะใช้ เวลาด้วยกันมาสักพักหนึ่ง หรือไม่ตอนนี้คุณก็มีพวกเพื่อนเก่าๆที่หายหน้าหายตากันไปนาน ก็แวะเวียนเข้ามาในชีวิตของคุณบางท่านบางรายนี่ดูเหมือนว่าคนรักเก่าของคุณเนี่ยจะ return กลับเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะ เหมือนมีการมาง้อกันอะแต่ว่ามันมีการเครียดซีเรียสอะว่าเอ้ยจะเอาไงต่อดีนะ มันเหมือนกับแบบก้ำกึ่งอะคุณก็เครียดเขาก็เครียดว่าปัญหาเนี่ยยังไม่จบเลยหรือว่ายังไม่ได้เคลียร์เลยกลัวเป็นเวรกรรมไหมหรือว่ากลัวเป็นแบบว่า เป็นทุกข์อะ บางท่านบางรายเนี่ยคิดว่ามันเป็นเวรเป็นกรรมอะไรหรือเปล่าที่จะต้องมาพบเจอกับเรื่องอย่างเงี้ยแบบว่ามรสุมชีวิตอะแล้วมันก็เลยทำให้คุณกับเขามีความเครียดซีเรียสแต่ว่ามันมีความเครียดไงอาจจะมีการหลอกลวงกันก็ได้ในความรักความสัมพันธ์มันก็เลยแบบว่าเจ็บอะเจ็บแบบจุกๆแน่นๆถ้า energy ของเพื่อนๆเป็นประมาณนี้เราจะไปต่อกันนะคะเราจะไปตอบคำถามตาม topic กันว่า คุณทำให้เขารู้สึกอย่างไรในตอนนี้ คุณทำให้เขารู้สึกยังไง คุณทำให้เขารู้สึกเครียด มันเป็นสี่ดาบอะ จะต้องแบบนอนพัก คือสลบสลายกับ เรื่องราวที่ได้ยินก็ได้ ไปต่อไม่ได้ ไปต่อไม่ไหว คุณทำให้เขารู้สึกยังไงในตอนนี้ ทำให้เขารู้สึกว่า เขา มองว่าคุณมีชีวิตที่เป็นอิสระ คุณทำให้เขารู้สึกว่า เขาอยากจะข้ามน้ำข้ามทะเลมาหาคุณ แล้วก็เขาจะต้อง พึ่งดวงเหรอ พึ่งโชควาสนาหรือไม่ก็ต้องไปทำบุญแล้วเลยวะ ทำบุญให้บุญมันเสมอคุณอะไรอย่างเงี้ย ต้องไปฟังพระเทศน์หรือไม่ก็ไปปรึกษาหารือพระสงฆ์องค์เจ้าก็ได้เนาะว่าอุ๊ยจะทำยังไงดีนะ ปัญหานี้มีความเครียดซีเรียส คุณทำให้เขารู้สึกว่ามีการรอการติดต่อสื่อสารจากคุณ อยากมาพูดคุย พบเจอ คุณทำให้เขารู้สึกว่า คุณหันหลังให้กับความรักความสัมพันธ์นี้แล้ว ไปแล้วไปจากเขาแล้ว คุณทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตพัง พังทลายลงไป บางท่านบางรายนี่ต้องกอดลูกน้อยหรือไม่ก็ กอดอะไรก็ได้ที่แบบว่ามันเป็นแทนใจกันนะ แล้วก็ร้องไห้คร่ำครวญเสียใจ ทำให้เขารู้สึกว่า ถูกทิ้งถูกเทไม่มีคุณอีกแล้ว เขามีปัญหาแหละ มีปัญหากับคนที่จอมบงการจอมวางแผน เขาไปโทษคนที่มีความรู้ความสามารถ คนคนนี้หน้าตาดีนะ คนที่เขา มองว่าคุณไปปรึกษาเนี่ยหน้าตาค่อนข้างโอเค เขาจะต้องแบบ ทำตัวดีๆ แล้วก็เข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ แบบว่ามีพลังงานที่เด็กๆอ่ะ อ่อนน้อมนอบน้อม คุณทำให้เขารู้สึกว่า คุณถูกเขาเนี่ยทำร้ายจิตใจ แล้วก็ เจ็บ ทำให้คุณจะต้องมีการบล็อกการติดต่อสื่อสาร หรือไม่ก็ต่างฝ่ายต่างมีการบล็อกการติดต่อสื่อสารกันไปก็ได้ เขาจะต้องหันหน้าจริงๆนะ เขาจะต้องเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมทำบุญ หรือไม่ก็ ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรได้หมดอะคือไปฟ้องหรือไปอ้อนวอนก็ได้ ไปฟ้องหรือไม่ก็บางท่านบางรายไปบนบานศาลกล่าวเลย อุ้ยจะทำยังไงดีเนี่ย เขามีการบล็อกการติดต่อสื่อสารกันไป มองเหมือนเขาจะเอาจริงแล้วนะ เขาจะไปแล้วนะอะไรเงี้ย มีการวางแผนแล้วจะทำยังไงดีอะไรอย่างงี้ ก็ด้วยการที่เขาเนี่ยทิ้งรั้งจากคุณมาก็ได้ แล้วก็เทคุณตอนนี้เขาก็เลยเป็นฝ่ายที่โดนเทเอง เขารู้สึกว่าเขาโดนเท โดนทิ้ง โดนกระทำ คือมันเป็นเวรกรรมอ่ะ เขารู้สึกว่ามันเป็นเวรกรรม คุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะต้องหาของขวัญของกำนันของถูกใจอะไรสักชุดสองชุดเป็นกิฟต์เซตอะไรอย่างงี้ก็ได้มาให้คุณ เพราะว่ามันเป็นการแบบง้อคุณอาจจะมีเงินทองให้คุณก็ได้นะ หรือไม่ก็ มีการแบบ ให้ใครมาอะไรอย่างงี้ ให้คนเข้ามาเปยๆก็ได้ คุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาทุกข์ทรมาน เจ็บเจียนตาย แล้วก็ จะต้องแลกแล้วแหละ หรือไม่ก็จะต้องเลือกอะเลือกว่าเขาจะยอมเสียคุณไปหรือว่าจะยอมเสีย คนของเขาไป แต่ถ้าเกิดเขาเลือกคนของเขาเขาจะมีความทุกข์ทรมาน และคบกันไปสักพักหนึ่งมองเหมือนว่าเขาจะต้องเลิกกัน ไม่ช้าหรือเร็วเขาจะต้องจากกันอะ เพราะทนอยู่ด้วยความทุกข์ทรมานอยู่ไม่ได้หรอกค่ะเพื่อนๆ ถ้าเกิดเขาเลือกทางอื่นที่ไม่ใช่คุณ เดี๋ยวเขาก็จะมีความทุกข์ถนัดแล้วก็จะคิดตัดสินใจได้เอง แต่ในเมื่อวันนั้นมาถึง เขาอาจจะเสียคนที่ดีๆอย่างคุณไปก็ได้ อาจจะไม่ทัน มันคงไม่ทัน คุณทำให้เขารู้สึกยังไงในตอนนี้ก็ทำให้เขารู้สึกว่าอยากมีความสุข มีชีวิตครอบครัวกับคุณ อยากมีลูกกับคุณ อยู่ด้วยกันยังมีความสุขเป็นครอบครัวกัน ไปไหนไปด้วยกันไปเที่ยวด้วยกัน มีกันและกันมีความสุขดี ทีนี้เราจะมาถามให้ว่าแล้วเขาจะมีการ action อะไรกับคุณไหมโอ้โห ถามมีการ action ไหมมีแน่นอนค่ะเพื่อนๆ บางท่านบางรายเนี่ย ทิ้งงานทิ้งการเลยนะ เพื่อที่จะมาตามหาคุณแล้วก็มาพูดปรับความเข้าใจนี่ก็พูดอะไรเนี่ย พูดให้ดีๆมีการพูดปรับความเข้าใจแล้วก็ จะเอาชนะปัญหา แต่ว่ามันมีปัญหาไง ปัญหามีอาจจะเป็นแบบ เข้ามาที่ทำให้เขาจะต้องคิดตัดสินใจ แต่เขาจะคิดตัดสินใจได้ แล้วก็ตัดสินใจด้วยแบบเด็ดเดี่ยวเลย ปัญหาของเขาเนี่ย มันมีการร้อนรนเหมือนไฟลนก้นร้อนร้อน ปัญหาของเขาเนี่ยมี ไม่ต่ำกว่า2ปัญหา อาจจะมีบุคคลที่3ที่4เข้ามาในชีวิตเนี่ย จนทำให้เขารู้สึก ยังต้องนิ่งก่อน เงียบนิ่ง จะเอาอยัางไงดีวะ เขาอยากเดินทางมาหาคุณ เขาจะทำยังไงกับคุณต่อไป มันมี2กรณี กรณีที่1คือ มีการพูดคุยเคลียร์กันแบบดีๆกันเลย ถ้าเกิดคุยกันแบบว่าไปต่อก็ไปต่อได้ จะมีการไปต่อด้วยความรวดเร็วฉับพลันไม่ทันตั้งตัว แต่ถ้าเกิด คุยกันไม่ดีหรือว่าตกลงกันไม่ได้ คุณกับเขาก็จะมีการแบบว่าวิวาทกัน แล้วก็จบความรักความสัมพันธ์ด้วยพริบตา ต่างฝ่ายต่างแยกย้าย คือมันต้องจบจากเลิกแยกทางจากกันไป มีการอารมณ์เสีย มีการปากเสียใส่เพื่อนๆก็ได้ หรือไม่ก็อาจจะมีการวิวาทกันอะแบบรุนแรงฉับพลัน อาจจะมีการขว้างปาข้าวของกันก็ได้นะ บางท่านบางรายเนี่ย เพื่อนๆคะ ถ้าฟังแล้วเครียดซีเรียสไม่ชอบใจตรงไหนทิ้งไปนะ คิดซะว่าเราเล่านิทานนิยายฟังขำๆ ฟังเพื่อความบันเทิงเป็นหลัก เพราะคลิปนี้ไม่สามารถตรงกับทุกท่านได้นะคะ ส่วนถ้าท่านใดถ้ารู้สึกว่าอุ้ยตรงนี้ดีจังเลยอยากให้เกิดขึ้นจริงก็ขอให้เกิดด้วยความรวดเร็วราวกับปาฏิหาริย์เลย potpourri tarot ขอเป็นกำลังใจให้ โดยเฉพาะ FC ของเรา แล้วถ้าท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราเลยขอร้องได้ไหมคะกดให้เราด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไปแล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกัน ทีนี้เราจะมาฟัง Romance Angel นะว่าจะเป็นอย่างไรกันต่อไป Romance Angel อยากบอกอยากสื่อสารว่าคุณกับเขาเนี่ยมีการอยู่ใกล้กันแต่ว่ามีการใส่หน้ากากเข้าหากันนะทำไมคะไม่พูดกันตรงๆเหรอคะจะได้ มีความชัดเจนนะเปิดอกเปิดใจคุยกันไปเลยกระชากหน้ากากออกมาแล้วคุยกันตรงๆเลย แต่ถ้าเกิดคุณไม่ต้องการที่จะพูดคุยแล้วแบบรอมานานแล้วเมื่อไหร่จะพูดไหมเนี่ยอะไรอย่างงี้ก็ มันมีอีกแนวทางหนึ่งก็คือ คุณไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเสียใจนะเพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความรักแล้วก็มีสิ่งที่ดีๆอยู่ในตัวเองอยู่แล้วสามารถที่จะดึงดูดความรักคนรักที่เห็นคุณค่าของเราเข้ามาในชีวิตนะ แล้วก็สถานการณ์เนี่ยเรียกร้องให้คุณเนี่ยเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาว่า ความรักเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีที่สวยงาม Romance Angel อยากบอกอยากสื่อสารว่า เดี๋ยวเขาเนี่ยจะให้เพื่อนฝูงบริวารช่วยให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันดีขึ้นบางท่านอะไรจะได้มีการพูดคุยกันนะแต่ว่ามันติดอยู่ที่ว่ามันมีหน้ากากใส่หน้ากากเข้าหากันนี่แหละ ฉะนั้นถ้าเกิดอยากมีความสุขสำหรับชีวิตที่เหลืออยู่ก็ขอให้เพื่อนๆกับเขา กระชากหน้ากากออกมาแล้วพูดกันตรงๆนะ ทีนี้เราจะมาฟัง Oracle Card กับเหล่าทูตสวรรค์ของเพื่อนๆกันนะคะว่าเขาอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้อันนี้ก็จัดสตรงเลย Oracle Card อยากบอกอยากสื่อสารว่าขอให้เพื่อนๆเนี่ยอย่ามัวไปเครียดซีเรียสกับสิ่งที่มันผ่านมานะทำปัจจุบันให้ดีขึ้นแล้วก็ยกระดับมาตรฐานของเรา ให้เราเนี่ยสูงขึ้นจากเมื่อก่อนนี้ที่เรารู้สึกว่าไปคลุกคลีกับเรื่องที่มัน ไม่ค่อยดีไม่ค่อยโอเคก็สลัดมันทิ้งไปนะคะ แล้วก็จงพัฒนาชีวิตของเราไปในทิศทางที่ดีขึ้น Oracle Card อยากบอกอยากสื่อสารว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณได้แล้ว Oracle Card อยากบอกอยากสื่อสารว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณได้แล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาฟังเหล่าทูตสวรรค์ของเพื่อนๆกันนะคะว่าเขาอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้เหล่าทูตสวรรค์ของเพื่อนๆเขาต้องการอยากบอกอยากสื่อสารว่า สถานการณ์หรือคำถามอะไรของเพื่อนๆก็แล้วแต่เนี่ย เหล่าทูตสวรรค์ของเพื่อนๆเขาต้องการอยากบอกอยากสื่อสารว่ามันยังไม่ถึงเวลามันยังไม่ใช่คำตอบแล้วมันยังไม่ใช่เวลานี้คำตอบของคุณอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าถามต่างๆนานาเนี่ยมันยังไม่ถึงเวลา ไม่ใช่ว่าไม่ได้นะแต่มันยังไม่ถึงเวลามันยังไม่ใช่เวลาของคุณแต่ถ้าเกิดเมื่อมันผ่านไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะเกิดเรื่องที่ดีขึ้นจะได้รับความยุติธรรมแล้วก็มีการประนีประนอมแล้วก็มีการลอมชอมกันมีการยอมความกันก็ได้ ยอมเลยประมาณเนี้ย จะมีราศีมังกร ราศีเมษ แล้วก็ราศี ตุล ราศีกันย์ ขอจบการทำนายของเพื่อนๆไว้แค่นี้นะคะ คลิปการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมขอย้ำนะ เป็นการอ่านดวงโดยรวม เราไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่ง ถ้าตรงแปลว่าพลังงานเราจูนถึงกันสื่อถึงกัน ส่วนท่านใดถ้าฟังแล้วอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย หรือไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลยอะไรพูดเนี่ยทิ้งไปนะคะ คิดซะว่าเราเล่านิทานนิยายฟังขำๆฟังเพื่อความบันเทิงเป็นหลักเพราะคลิปนี้ไม่สามารถตรงกับทุกท่านได้นะคะ และถ้าท่านใดถ้ารู้สึกว่าตรงเนี้ยดีอยากให้เกิดขึ้นจริงก็ขอให้เกิดด้วยความรวดเร็วราวกับปาฏิหาริย์เลย potpourri tarot ขอเป็นกำลังใจให้โดยเฉพาะ FC ของเรานะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ FC ของเราเนี่ยมีแต่ความสุขความสำเร็จความสมหวังรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านเลย ขอจบการทำนายไว้แค่นี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ